เสียงฮัมที่ดังแผ่วเบา ทว่าสั่นสะเทือนถึงแก่นโลก เริ่มมีคนได้ยินมันมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เสียงเครื่องจักร ไม่ใช่เสียงธรรมชาติ แต่เป็นเสียงที่มาจากใต้พิภพ ลึกจนไม่อาจระบุแหล่งกำเนิดได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนสันนิษฐานว่าอาจเป็นคลื่นความถี่ต่ำที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก แต่ก็ไม่อาจอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกได้ บางทฤษฎีโยงไปถึงโครงการแล็บใต้ดินของรัฐบาล หรือแม้แต่การทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ผิดพลาด เสียงฮัมนี้ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่มันกัดกินความสงบสุข ก่อให้เกิดความวิตกกังวล และความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น บางคนถึงกับอ้างว่ามันส่งผลต่อสุขภาพจิตทำให้เกิดอาการหงุดหงิด นอนไม่หลับ และความรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง ถ้าไม่ใช่ภัยธรรมชาติ หรือการกระทำของมนุษย์ แล้วเสียงนั้นคืออะไรกันแน่ ปริศนาที่ไม่มีใครไขได้กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกที หรือบางทีเราอาจกำลังเข้าใกล้ความจริงที่ไม่อาจจินตนาการถึง